รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Wow Lifestyle นาฬิกาหมุนมาช่วงเวลาค้นหาเรื่องราว ไปเที่ยวไปกินไปช้อปปิ้งดูมอ ไม่รีรอพาเข้าครัวชวนชิม Wow Lifestyle นาฬิกาหมุนมา ถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายกินได้มาฝึกเรียนรู้ แล้วมาดูแลสุขภาพ กายใจ Happy Life กับคุณหรีด
สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้ 4 คำจำให้แม่น เป็นมาตรการความปลอดภัยของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเราเปิดประเทศ เรียกว่า VUCA V วัคซีนทุกคนรู้จัก U Universal Prevention เป็นมาตรการป้องกันตนเองสูงสุด มาถึงตัว C นะคะ คือ COVID Free Setting สถานที่บริการต้องพร้อมนะคะ ผู้ให้บริการต้องได้รับวัคซีนครบค่ะ ไปตัวที่ 4 ตัว A ATK เป็นปัจจัยที่ 5 ของท่านแล้วนะจ๊ะ เอาละค่ะ เรามาเพิ่มพลังบวก เช้าวันเสาร์ด้วยกันกับ Happy Life แบบคุณหรีดนะคะ เริ่มกันตั้งแต่ช่วงแรกค่ะ Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ กับการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ โดยการส่องกล้องร่วมกับการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI อร่อย อร่อย อร่อยเมนูวันนี้หรีดจะฝากให้นะคะ น้ำพริกมะขาม สูตรกะทิโบราณ ช่วงก่อร่างสร้างเมืองกับหนุ่มยอผอโยธาผังเมือง มีข่าวดีมาบอกกับแฟนๆรายการนะคะ เพราะว่าล่าสุดกรมโยธาธิการและผังเมืองได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาเป็นเครื่องมือเพื่อความสะดวกสบายของประชาชน จะเป็นอะไรติดตามได้ในช่วงก่อร่างสร้างเมืองกับหนุ่มยอผอโยธาผังเมืองค่ะ Happy Tip เคล็ดลับความสุขคุณผู้ชมคะเทรนด์การปลูกต้นไม้กลายเป็นกระแสกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ว่าได้ จากสถานการณ์โควิด ที่ทำให้เราทุกคนต้องอยู่บ้านกันเป็นหลัก รีดมีต้นไม้ช่วยดูดขับมลพิษ ปลูกได้ในบ้านง่ายๆ หรือในห้องนอนมาฝากทุกๆท่านนะคะ สำหรับผู้ที่สูงอายุมักจะพูดเสมอว่าเอ๊ะตายทำไมฉันจึงนอนไม่ค่อยหลับ สาเหตุมันเป็นเพราะอะไร เพราะการนอนคือยาวิเศษของท่านเลยนะคะ เราต้องฟังจากหมอสมุนไพรยุคใหม่ นายแพทย์ธเนศ อมรพิทักษ์กุล ช่วง Happy Living อีกสักครู่นะคะ เราก็จะกลับมาพบกันในแต่ละช่วงนะคะ
ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ สนับสนุนโดยน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นตรา QP
ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพเสาร์นี้นะคะเป็นโรคต้องบอกเลยว่าท็อปฮิตจริงๆเลยการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่โดยการส่องกล้องร่วมกับการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI วันนี้เราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์สยามสิรินธรปัญญาสวัสดีนะคะอาจารย์ขา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ขาคำว่ามะเร็งเนี่ยทุกคนกลัวหมดมะเร็งลำไส้ใหญ่มีสาเหตุมาจากอะไรล่ะคะ
มะเร็งลำไส้ใหญ่นี้ก็มีสาเหตุใหญ่ๆก็คือเกิดจากมีติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่นะครับ ซึ่งติ่งเนื้อนี้เนี่ยจะมีโอกาสเกิดขึ้นเมื่อเรามีอายุมากขึ้นนะครับ
คำว่ามาตรวจคัดกรองต้องเรียนถามอาจารย์ว่า ต้องมีอาการไหม
การคัดกรองเนี่ยหมายความว่าในคนไข้ที่ยังไม่มีอาการนะครับ เพราะว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ย ในระยะแรกไม่มีอาการครับ ถ้าคนไข้มีอาการเนี่ยก็คือเป็นเยอะแล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยการคัดกรองเราก็ดูว่าปัจจัยเสี่ยงที่เกิดจะมีอยู่2กลุ่ม กลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่ปัจจัยเสี่ยงธรรมดา ก็คือว่าเอาอายุเป็นเกณฑ์
อืม
ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
50 ปีขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่จะมีติ่งเนื้อในลำไส้แล้วทิ้งไว้ประมาณ 10 ปีจะกลายเป็นมะเร็งจะสูงขึ้น และกลุ่มที่2ก็คือคนไข้ที่มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็ง
ค่ะ
มีโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังนะครับแล้วก็โรคของติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่ซึ่งเป็นตั้งแต่อายุน้อยๆครับ
ค่ะ
ซึ่งในกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่2เนี่ย
ค่ะ
การคัดกรองอาจจะต้องเร็วมากกว่า 50 ปีครับ โดยทั่วไปมาตรฐานการคัดกรองเนี่ยจะมีหลายแบบนะครับเช่นการตรวจอุจจาระเพื่อดูว่ามีเลือดออกไหม
ค่ะ อืม
การสวนแป้ง แล้วก็ปัจจุบันการตรวจคัดกรองที่ดีที่สุดก็คือการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเราเจอติ่งเนื้อแล้วเนี่ยเราก็ต้องการแยกว่าเป็นติ่งเนื้อธรรมดา
อืม
หรือเป็นติ่งเนื้อซึ่งมีความเสี่ยงที่มันจะกลายเป็นมะเร็ง
อ๋อค่ะ
ซึ่งการใช้สายตาแยกเนี่ยจะมีความแม่นยำไม่ 100% ก็เลยมีการใช้
จึงใช้ปัญญาประดิษฐ์มาร่วม
ถูกต้องครับในการช่วยในการจำแนกว่าติ่งเนื้อที่เราเจอเนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
อืมค่ะ
เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราจำเป็นต้องเอาออกโดยการส่องกล้องหรือไม่
ค่ะ
การเตรียมตัวการส่องเนี่ยก็ต้องมีการทานอาหารที่กากน้อยสัก 2-3 วันนะครับ
ค่ะ
แล้วคุณหมอก็จะให้ยาที่เป็นยาระบาย ในผู้ป่วยบางรายที่มีโรคบางอย่าง อาจจะต้องมีการเตรียมตัวเพิ่มเติม เช่นมีการกินยาละลายริ่มเลือด จะต้องมีการหยุดยานั้นก่อน นะครับหรือมีโรคหัวใจหรือมีโรคทางด้านอื่นเนี่ยจะต้องผ่านการตรวจให้ละเอียดก่อน
อ๋อค่ะ เรียนถามอาจารย์ว่าความสำคัญในอนาคตในการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่โดยการส่องกล้องร่วมกับนะคะการใช้ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรคะอาจารย์คะ
ก็คิดว่าในอนาคตถ้าประเทศไทยมีเครื่องมือตัวนี้เยอะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพดีขึ้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ช่วยการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงแล้วก็ลดเรื่องของอัตราการเสียชีวิตจากมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อย่างชัดเจนครับผม
ค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากทุกๆคนเพื่อจะได้ห่างไกลจากโรคนะคะทุกท่านมีความสุขกับสุขภาพที่ดีนะคะขอบคุณนะคะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Happy Life กับคุณหรีด ช่วงอร่อยอร่อยอร่อยกับครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่และน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมแบบหลอด หัวกะทิ100%และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี มีดตรานกเพนกวินจากสีไทย
อร่อยอร่อยอร่อยเมนูของเราวันนี้นะคะแซ่บๆกันหน่อยน้ำพริกมะขามสูตรกะทิโบราณคุณจะเอาผักลวกคุณจะเอาผักทอดได้หมดเลยเพราะมันจะเข้ากับเมนูตอนนี้กะทิอร่อยดีเปิดง่ายใช้สะดวกแค่เขย่าบิดแล้วเทผลิตจากหัวกะทิ 100% พริกแกงลงน้ำพริกแกงเผ็ดแม่ประนอมเลยนะคะเพราะใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติเดี๋ยวเราจะได้เคี่ยวจนกระทั่งให้กะทิแตกมัน วันนี้เราจะตำน้ำพริกมะขามเองเวลาตำให้มันง่ายนะคะเอาทีละไม่ต้องเยอะ ขณะที่เรารอคอยกะทิกับเครื่องแกงใช่ไหมคะเราก็ตำไปเรียบร้อยแล้วคือตัวมะขามนะคะหมูสับเราไปละตอนนี้เราเหลือกุ้งมาวางตรงนี้เอาหางออกเราจะใช้นะคะ chopper knife ของเพนกวินรุ่นคิงสตัน นี่ทำอย่างนี้เลยเนี่ยนะกุ้งจะอร่อยกว่าเยอะเลย มา กุ้ง กับหมูสับลง ทั้งสองอย่างต้องสุกนะจ๊ะ ตามมาเลยมะขามที่เราตาม มาติดๆน้ำตาลปี๊บ ตามมาเกลือเสริมไอโอดีนตรามือที่หนึ่ง ตามมาด้วยน้ำปลาแท้เลยค่ะโกเลโบตราเด็กสมบูรณ์สัมผัสขั้นสุดของน้ำปลาพรีเมียมนี่เลยน้ำพริกมะขามสูตรกะทิโบราณโอ้น่ารับประทานมากเลยจัดใส่ตรงนี้หรูหรูหรู และตามด้วยพริกขี้หนูหน่อยนึงนี่ แล้วก็มีแบบพริกเม็ดโอ้โหหรูหรูหรู เมนูน้ำพริกมะขามสูตรกะทิโบราณล้วนแล้วแต่ผักทั้งสิ้นและมีประโยชน์มากๆเลยนะคะสมุนไพรไทยบ้านเราเนี่ยสุดยอดที่สุดแล้วโควิดก็จะได้ไปเลยนะคะและจะทำให้สดชื่นมากยิ่งขึ้นเลยมาคู่กับชาหมักค่ะชาหมักคอมบูชาบีทาเก้นนี่อุดมไปด้วยจุลินทรีย์โปรไบโอติกและที่สำคัญที่สุดใครมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนหรีดว่ามันช่วยได้นะเปรี้ยวหน่อยหวานนิดอร่อยชื่นใจถ้ามาคู่กันกับน้ำพริกมะขามสูตรกะทิโบราณนะคะ
ช่วงก่อร่างสร้างเมืองกับหนุ่มยอผอโยธาผังเมือง
สวัสดีค่ะหนุ่มยอผอโยธาผังเมืองค่ะ
สวัสดีครับคุณรีด สวัสดีครับคุณผู้ชม
หนุ่มยอผอโยธาผังเมืองคะ ที่มากระซิบบอกรีดว่าเรานั้นมีข่าวดีเพราะว่ากรมโยธาธิการและผังเมืองของเราได้ติดตั้งนวัตกรรมใหม่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนว่าแต่ว่ามันคืออะไรเหรอคะ
ครับคุณรีด กระทรวงมหาดไทยได้จัดทำโครงการ 130 ปีมหาดไทยส่งสุข คลายทุกข์ให้ประชาชนรับปีใหม่ 2565 ด้านพัฒนาบริการดิจิทัล ในหัวข้อ ผังเมือง Delivery กรมโยธาธิการและผังเมือง จึงได้จัดทำแอปพลิเคชัน Land Use Plan ระบบการตรวจสอบการใช้ประโยชน์ที่ดินตามผังเมืองผ่าน 3 ช่องทางใหม่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่ไม่สามารถเดินทางไปติดต่อขอรับบริการ หรือขอเอกสารข้อมูลด้านผังเมือง ที่กรมโยธาธิการและผังเมือง หรือสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด สามารถตรวจสอบการใช้ประโยชน์ที่ดินได้ด้วยตนเองครับ อีกทั้งยังเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ด้วยครับ
แล้วช่องทางที่ว่านั้นมันมีอะไรบ้างคะแล้วจะช่วยประชาชนในเรื่องอะไรกันบ้างคะหนุ่มยผโยธาผังเมือง
ครับคุณรีด ประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลและตรวจสอบการใช้ประโยชน์ที่ดินแบบออนไลน์ ผ่าน 3 ช่องทางใหม่ ประกอบด้วย 1. เว็บไซต์ plludds.dpt.go.th 2. Mobile Application Land Use Plan และ 3. Line OA DPT Information ครับ ซึ่งทั้ง 3 ช่องทางดิจิทัลนี้สามารถเป็นช่องทางบริการสืบค้นข้อมูล ตรวจสอบการใช้ประโยชน์ที่ดินตามผังเมือง ค้นหาที่ทำการสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด และประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของกรม อาทิ ประกาศข่าวงานผังเมือง ข้อมูลกฎหมายด้านโยธาธิการและผังเมือง ห้องสมุดออนไลน์ แบบบ้านเพื่อประชาชน เอกสารความรู้อีบุ๊กและการถามตอบของประชาชนด้วยครับ ทั้งยังช่วยลดขั้นตอนประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน ที่สำคัญสามารถตอบสนองการใช้ชีวิตวิถีใหม่ ตามแนวทาง New Normal โดยประชาชนสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาใช้งานได้แล้ววันนี้ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะครับ ทั้งในโทรศัพท์และแท็บเล็ตที่ใช้ระบบ iOS และ Android ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ทำงาน ก็สามารถตรวจสอบการใช้ประโยชน์ที่ดิน ตามผังเมืองได้ทุกแห่งทั่วประเทศเลยครับ
คุณผู้ชมคะเทคโนโลยีที่ดีที่สุด อาจไม่ได้วัดตรงความล้ำสมัยที่สุดนะคะ เพราะเทคโนโลยีที่ดีที่สุดคือเทคโนโลยีที่เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงสูงสุดต่อการใช้ชีวิตของเรานั่นเองค่ะสำหรับเสาร์หน้านะคะเราจะมาดูกันว่าจะมีอะไรกันบ้างอีกนะคะวันนี้รีดและหนุ่มยอผอโยธาผังเมืองต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Happy Life กับคุณหรีด ช่วง Happy Tips เคล็ดลับความสุข สนับสนุนโดย นมเปรี้ยวบีทาเก้นไลท์ lactose free มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิต
ช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขคุณผู้ชมคะต้นไม้ดูดซับมลพิษปลูกได้ในบ้านปลูกได้ในห้องนอนรีดได้คัดสรรมาฝากหลายๆชนิดเลยนะคะเริ่มกันตั้งแต่ ต้นไอวี่เป็นไม้เลื้อยที่มีส่วนช่วยในการกำจัดเชื้อราในอากาศได้ถึง 78% ในเวลา 12 ชั่วโมงค่ะวิธีการเลี้ยงก็ดูง่ายๆเลยนะคะโดยการให้แดดครึ่งวันตอนเช้าและรดน้ำเพียงวันละ1ครั้งแต่ผู้เลี้ยงต้องคอยระวังอย่าให้ดินในกระถางแฉะจนเกินไปหรือแห้งจนเกินไปเพราะจะทำให้ไอวี่ของท่านตายได้ค่ะอันนี้เฟิร์นบอสตันช่วยกำจัดก๊าซฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งเป็นก๊าซที่ไม่มีสีจัดเป็นก๊าซพิษที่ปนเปื้อนในอากาศและมีผลต่อสุขภาพแต่เจ้าต้นเฟิร์นบอสตันสามารถกำจัดก๊าซพิษนี้ได้นะคะเราเพียงแค่นำเอาต้นเฟิร์นบอสตันนี้มาใส่ในกระถางเล็กๆตั้งไว้ภายในห้องนอนแค่นี้ต้นเฟิร์นบอสตันก็จะกลายเป็นเครื่องฟอกอากาศจากธรรมชาติให้ท่านได้เลยค่ะต้นเขียวหมื่นปีช่วยกำจัดมลพิษทางอากาศได้ตลอดเวลาแถมยังเป็นต้นไม้ที่ตายยากทนทานและสามารถเติบโตได้แม้ในที่มืดเหมาะสุดๆสำหรับการปลูกไว้ในบ้านเพราะต้นเขียวหมื่นปีจะช่วยฟอกอากาศตลอดเวลาค่ะต้นไทรย้อยทรงใบแหลมจะช่วยขจัดมลพิษทางอากาศที่มาจากพรมและข้าวของเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆอย่างเช่นก๊าซฟอร์มาลดีไฮด์ที่เป็นสารเคลือบเฟอร์นิเจอร์ไม้อัดไม้แปรรูปต่างๆต้นไทรย้อยทรงใบแหลมนี้จะช่วยในการขจัดพร้อมกับเพิ่มออกซิเจนมอบความเย็นสบายภายในห้องนอนของท่านค่ะมาต้นปาล์ม12 ปันนาเป็นพืชที่ทนต่อความแห้งแล้งและมีอายุยืนยาวนานนอกจากนี้ยังช่วยจัดการอากาศภายนอกได้เป็นอย่างดีเช่นช่วยกำจัดก๊าซไซลินซึ่งเป็นก๊าซที่มาจากสารเคลือบเงาและสารระเหยที่เป็นพิษต่างๆด้วยนะคะต้นจังเป็นหนึ่งในต้นไม้ที่สามารถไล่ภูมิแพ้ไปได้เลยเพราะช่วยดูดซับฝุ่นละอองและสารพิษช่วยกำจัดก๊าซฟอร์มาลดีไฮด์แอมโมเนีย ไซลินและก๊าซโทลูอินได้เป็นอย่างดี ซึ่งสารเหล่านี้มีผลในการกระตุ้นหัวใจอย่างแรง เสี่ยงภาวะล้มเหลวได้ง่าย ต้นจังถือว่าเป็นปาล์มที่มีความทนทานสูง และเหมาะกับการนำมาปลูกแดดรำไรเท่านั้นนะคะ ต้นว่านหางจระเข้จะช่วยฟอกอากาศและปล่อยออกซิเจนออกมาในตอนกลางคืนทำความสะอาดมลพิษในห้องนอนได้ดีอีกด้วย รวมถึงมีประสิทธิภาพในการดูดสารพิษจำพวกฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งพบในสารเคลือบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยาทาเล็บนะคะ ยาเคลือบเฟอร์นิเจอร์ หรือสีทาบ้านค่ะ คุณผู้ชมคะ การปลูกต้นไม้ช่วยซับสารพิษและฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ เป็นวิธีที่ดีมากๆจริงๆ แต่จะดีขึ้นไปอีก หากเราทุกคนตระหนักที่จะช่วยลดมลพิษนะคะ ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันค่ะ
ช่วง Happy Living รู้ทันป้องกันไว้ก่อน
หมอแบงค์คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอแบงค์คะ หลายๆท่านเพื่อนๆหลีดรอบตัว มักจะถามหลีดเสมอว่าคุณหลีดคะ เอ๊ะทำไมนอนไม่หลับ เออทำไมมันนอนน้อยลง
อืม
ก็เลยอยากจะเรียนถามคุณหมอว่ามันเป็นเพราะอะไร
ครับ
และเราต้องทำยังไงกับมันคะคุณหมอ
ครับจริงๆสาเหตุของการนอนไม่หลับเนี่ยในผู้สูงอายุเนี่ยก็มาจากการทำงานของร่างกายที่มันเสื่อมลงครับทั้งพวกระดับฮอร์โมนที่ลดลงหรือบางคนมีโรคประจำตัวที่รบกวนการนอน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วหลายคนเนี่ยพอมีโรคประจำตัวเสร็จก็มีการทานยาหลายชนิดซึ่งยาบางชนิดเนี่ยก็จะทำให้การนอนหลับลึกหรือการพักผ่อนร่างกายของผู้สูงอายุเนี่ยแย่กว่าคนหนุ่มสาวได้แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดแบบผู้สูงอายุบางคนเนี่ยเป็นคนที่แบบวิตกกังวลเรื่องต่างๆได้ง่ายนะครับก็คือถึงเวลานอนยังคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยๆเนี่ยก็อาจส่งผลให้การนอนไม่หลับเนี่ยมีอาการที่หนักขึ้นกว่าเดิมได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันมีการสำรวจนะครับในประชากรของประเทศไทยเนี่ยเราพบว่าคนที่สูงอายุเนี่ยประสบปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับก็คือคุณภาพของการนอนไม่ดีเนี่ยสูงถึง 50% เลยดังนั้นจริงๆถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องนอนอย่างนี้หรือว่านอนน้อยติดต่อกันนานๆก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพตามมาทีหลังได้ซึ่งการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการได้หลายๆอย่างเช่นปวดหัวบ่อยๆนะครับซึ่งถ้าเกิดคนไหนมีอาการแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นเส้นเลือดสมองตีบ
ค่ะ อืม
เป็นเรื่องของความจำเสื่อมนะครับหรือว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยได้เยอะกว่าคนทั่วไปหลายเท่าที่ไม่มีอาการสัญญาณเตือนอาการของพวกนี้ก็จะเริ่มจากขี้หลงขี้ลืมเริ่มจากคิดช้านะครับหรือตื่นนอนมารู้สึกไม่สดชื่นง่วงนอนระหว่างวันนะครับอาการปวดหัวมึนหัวหรือปวดไมเกรนหรือปวดศีรษะข้างเดียว
คุณหมอคะจะทำอย่างไร ที่เราจะได้นะลดความกังวล เราไม่ต้องการให้ตัวเองที่จะนอนไม่หลับ นอนไม่พอคุณภาพชีวิตไม่ดี คุณหมอมีวิธีช่วยไหม
จริงๆมันก็มีวิธีการดูแลป้องกันได้ทั้งหมด3อย่างครับ
ค่ะ
อย่างแรกคือการลดอาหารไขมันสูงน้ำตาลสูง อย่างที่2คือการดื่มน้ำเปล่าวันละอย่างน้อยลิตรครึ่งถึง2ลิตร อย่างที่3คือการทานพวกสมุนไพรล้างไขมันในเลือด ซึ่งสมุนไพรที่จะแนะนำเนี่ยก็จะมีทั้งหมด5ชนิดด้วยกัน
ค่ะ
ชนิดแรกก็คือโสมเกาหลี
อืม
นะครับ ตัวนี้ช่วยให้ทั้งเส้นประสาทตาเส้นประสาทสมองเนี่ย
ค่ะ
ทำงานได้ดีได้แข็งแรง ตัวที่2คือเห็ดหลินจือ
ค่ะ
ตัวนี้ช่วยในการล้างไขมันอุดตันเส้นเลือดประสาทตาแล้วก็เส้นเลือดสมอง ก็จะทำให้สมองเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานขึ้น ตัวที่3คือตังกุย ตังกุยเนี่ยช่วยเพิ่มเลือดให้ขึ้นไปเลี้ยงบริเวณสมองแล้วก็สายตาได้ดีขึ้น
อืม
ตัวที่4คือเกากี้ เกากี้เนี่ยมีสารออกฤทธิ์ตามธรรมชาติของมันเนี่ยช่วยในการบำรุงสายตาแล้วก็สมองโดยตรงนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ตัวสุดท้ายคืองาดำ ตัวนี้มันมีสารออกฤทธิ์ตามธรรมชาติที่ช่วยเรื่องของความจำก็คือช่วยให้ความจำดี ซึ่งถ้าสมุนไพรทั้งหมดที่ว่าเนี่ยเอามารวมใช้ด้วยกันเนี่ย จะช่วยบำรุงทั้งสายตาทั้งสมองได้ทั้งหมด3อย่าง
อืม
นะครับ อย่างแรกคือช่วยในการล้างไขมันอุดตันเส้นเลือดบริเวณเส้นเลือดฝอยที่เข้ามาในตานะครับ แล้วก็เส้นเลือดฝอยที่เข้ามาในสมอง อย่างที่2คือมันช่วยในการเติมสารอาหารที่ช่วยในการบำรุงทั้งสายตาทั้งสมองนะครับ ก็จะช่วยให้สายตาดีช่วยให้ความจำดี อย่างที่3คือมันช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดเนี่ยเข้าไปเลี้ยงสมองแล้วก็สายตาโดยตรง
ค่ะ
ก็จะช่วยทำให้มีสายตาแล้วก็มีสมองที่ดีไปตลอด
สมกับเป็นหมอสมุนไพรยุคใหม่จริงๆนะคะคุณผู้ชมคะอย่าลืมสมุนไพรต้องรับประทานให้เป็นมันจึงจะได้ผลที่ดีค่ะขอบคุณนะคะหมอแบงค์ค่ะ
ยินดีครับ กินสมุนไพรให้มีประสิทธิภาพต้องกินเป็นสูตรนะครับ
มันเป็นความลงตัวความพอเพียงความสุขใจเราสามารถค้นหาชีวิตนะจากรายการ Variety Happy Life กับคุณหรีดทุกๆเช้าวันเสาร์เวลา 7:45 น.ช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด3 plus ค่ะและจำไว้แม่นๆต้องท่องเลยวูก้านั่นคือมาตรการเราเปิดประเทศให้เราปลอดภัยกันทุกคนค่ะลาไปก่อนสวัสดีนะคะ
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนูอร่อยง่ายกินได้มาฝึกเรียนรู้ แล้วมาดูแลสุขภาพ กายใจ Happy Life กับคุณหรีด